สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ สี่ เดือน สี่ แล้วนะคะ มาเก็บโค้ดเตรียมช้อปปิ้งเที่ยงคืนนี้กันค่ะ เริ่มที่แอป Shopee ก่อนนะคะ สำหรับลิงก์หน้าเก็บโค้ดอันนี้ปอจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาดูที่โค้ดแรกกันค่ะ จะเป็นโค้ด Shopee Mall นะคะ เป็นส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท ลดสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะคะ กดเก็บโค้ดไว้เลยค่ะ โค้ดนี้ก็เหมาะสำหรับของที่ราคาค่อนข้างสูงนะคะ ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทค่ะ แต่ลดสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะคะเหมาะสำหรับซื้อพวก iPad iPhone หรือไม่ก็คีย์บอร์ดค่ะ ถ้าใครเล็งจะซื้อของพวกนี้อยู่ใช้โค้ดนี้ก็คุ้มนะคะ ถัดมาจะเป็นโค้ดรับคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin ค่ะ อันนี้ขั้นต่ำ ศูนย์ บาท รับคืนสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ coin นะคะ กดเก็บไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นโค้ดส่งฟรีค่ะ อันนี้มีถึง สี่ โค้ดเลยนะคะ โค้ดแรกดีที่สุดค่ะ เป็นโค้ดส่งฟรีขั้นต่ำ ศูนย์ บาทนะคะ กดเก็บเตรียมไว้เลยค่ะแล้วก็ที่เหลือจะเป็นโค้ดส่งฟรี เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ สี่สิบเก้า บาทนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีโค้ดประมาณนี้นะคะ นอกจากตรงนี้แล้วก็ยังมีโค้ดของ Shopee Pay อีกค่ะ นี่ค่ะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ หน้านี้เดี๋ยวปอก็จะใส่ลิงก์ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปเหมือนกันนะคะ โค้ดแรกจะเป็นโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขั้นต่ำ ศูนย์ บาทนะคะ อันนี้ลดสูงสุด ห้าสิบ บาทนะคะ เหมาะสำหรับซื้อของราคาประมาณ หนึ่งร้อย หรือ ร้อย กว่าบาท คุ้มมากๆเลยค่ะ กดเก็บไว้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ที่ด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ ใต้โค้ดส่งฟรีพวกนี้นะคะ จะมีโค้ดส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำ สองร้อย บาท ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาทของ Shopee Pay อยู่ด้วยนะคะ กดเก็บไว้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ดีนะคะ ขั้นต่ำแค่ สองร้อย บาทค่ะนอกจากโค้ดพวกนี้แล้วนะคะ สิ่งที่ปอยคิดว่าน่าสนใจอีกก็จะเป็นของ flash sale หนึ่ง บาทค่ะ นี่ค่ะ มาที่ flash sale แล้วก็เลือกดูทั้งหมดนะคะ เลือกตรงรอบเที่ยงคืนพรุ่งนี้ค่ะ กดเลือกเลยนะคะ แล้วก็เลือกที่ของ หนึ่ง บาทค่ะ นี่ค่ะ จะมีทั้งของ หนึ่ง บาทเด็ดๆนะคะ พวกนาฬิกาหม้อทอดนะคะ แต่ของพวกนี้จะหมดเร็วมากๆค่ะ มีอยู่ สาม อย่างนะคะ แล้วก็ของ flash sale หนึ่ง บาทธรรมดาค่ะนี่ค่ะ ปอยมีเล็งไว้หลายชิ้นเลยนะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆค่ะ นี่ค่ะ ที่ปอยเล็งเอาไว้จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นกระเป๋าถืออันเล็กๆค่ะ ใบนี้ปอยเคยซื้อมาแล้วนะคะ น่ารักดีค่ะ คราวนี้ก็เลยตั้งใจจะสั่งซื้อเพิ่มนะคะ กดหัวใจเอาไว้เลยค่ะ สำหรับโค้ดส่งฟรีเนี่ยจะใช้ได้สามร้านนะคะ ปอยก็จะเลือกเตรียมเอาไว้สักสามร้านค่ะนี่ค่ะ และอีกอย่างที่น่าซื้อมากจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นเคส iPhone ค่ะ อันนี้ปอยเคยสั่งซื้อคราวที่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบมากๆค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นเคส iPhone แบบนี้นะคะ เป็นเคสใสๆค่ะ แล้วก็ที่ด้านหลังสามารถใส่รูปหรือว่าใส่บัตรได้ด้วยนะคะ ค่ะ ใส่แบบนี้นะคะ อันนี้ราคาหนึ่งบาทคุ้มค่ามากๆจริงๆค่ะ นี่ค่ะ กดหัวใจเตรียมเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นที่ติดโทรศัพท์มือถือด้านหลังเอาไว้ห้อยพวกพวงกุญแจค่ะ อันนี้ก็น่ารักดีนะคะ อันละหนึ่งบาทไม่แพงเลยค่ะ กดหัวใจเอาไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะสำหรับ Shopee ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับของที่ปอยเล็งเอาไว้ ต่อมามาดูที่ Lazada กันค่ะ นี่ค่ะสำหรับหน้าเก็บโค้ดอันนี้ปอยก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนกันนะคะ จะเป็นเซลล์ใหญ่วันเกิดสิบปีของ Lazada ค่ะ นี่ค่ะมีแจกโค้ด Birthday แปดสิบ บาท แล้วก็ สามสิบ บาทนะคะ อันนี้ปอยกดเก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เที่ยงคืนวันนี้นะคะ เที่ยงคืนวันที่สี่เมษายนจะมีแจกโค้ดลดเพิ่มอีกสองร้อยบาทด้วยค่ะ อันนี้ขั้นต่ำน่าจะประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวตอนเที่ยงคืนก็มากดเก็บได้ตรงนี้ค่ะ นอกจากโค้ดลดราคาแล้วก็ยังมีโค้ดส่งฟรีนะคะ มีโค้ดส่งฟรี สี่สิบ บาท แล้วก็ ยี่สิบ บาทให้เก็บด้วยค่ะ นอกจากโค้ดส่วนลดตรงนี้แล้วก็โค้ดส่งฟรีแล้วยังมีโบนัสให้เก็บด้วยนะคะ กดมาที่แถบสีม่วงตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะมีโบนัสให้เก็บตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาถึง ห้า เมษายนนะคะ เก็บได้ทุกวันเลยค่ะ อันนี้ปอยเก็บมา สามพัน กว่าบาทแล้วนะคะ กดไปที่เพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเขียนว่ากดเก็บโบนัสได้ตรงนี้นะคะ เก็บได้วันละร้อยบาทค่ะ แต่พรุ่งนี้ สี่ เมษายนมีให้เก็บ ห้าร้อย บาทเลยนะคะ ก็กดเก็บได้ตรงนี้เลยค่ะ นอกจากโบนัสแล้วก็โค้ดพวกนี้แล้วนะคะ สิ่งที่ปอยคิดว่าน่าสนใจก็คือ flash sale ของร้าน Apple ค่ะ นี่ค่ะ ที่ร้าน Apple Official นะคะ ตอนเที่ยงคืนของวันที่สี่เนี่ยจะมีของ flash sale หลายอย่างเลยค่ะ ที่ปอยคิดว่าน่าสนใจนะคะ ก็จะเป็น AirPods สอง อันนี้ค่ะ ปกติจะอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะคะ แต่ flash sale ที่ผ่านๆมาปอยเห็นบางครั้งก็ไม่ถึง สี่พัน บาทค่ะ จะประมาณ สามพัน กว่าบาทนะคะ แล้วก็จะมี Apple Pencil หนึ่ง Apple Pencil สอง ค่ะ นี่ค่ะ ใครที่เล็งจะซื้อ Apple Pencil อยู่ก็รอเที่ยงคืนวันนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ ราคาปกติอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาท แต่ปอยเคยเห็น flash sale อยู่ที่ สามพัน กว่าบาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็รอกด flash sale ค่ะ อันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับโปรสี่เดือนสี่ของ Shopee กับ Lazada ที่ปอยคิดว่าน่าสนใจ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ